Bitkub บวกขึ้นไป 80% นะครับในระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็มี target ที่สามารถขึ้นไปนะที่ 950 บาทต่อ 1 Bitkub นะครับวิเคราะห์จากอะไรดูคลิปนี้เราไปดูกันครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับเราในคลิปนี้เราไม่ได้เจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการ sharing มุมมองของกราฟนะครับแล้วก็พอร์ต example นะครับที่เพื่อนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มี account ของ OKX นะครับก็สามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อนๆ 30% ตลอดชีพเลย แล้วถ้าใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเรื่องการวิเคราะห์กราฟนะก็สามารถคลิกตัวกลุ่มลิงก์เข้ามาแชทเข้าไปพูดคุยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ในคลิปนี้ครับจะพูดคุยกันถึง KUB Coin นะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมากว่า 80% เลยนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์นะหรือว่าตีกราฟในฝั่ง Fibo นะครับแล้วก็มอง target ไปแถวประมาณ 900 กว่านะครับซึ่งแถวนี้น่าจะมีสัญญาณการกลับตัวได้แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตในฝั่งของ OKX Port นะครับที่เราทำการ scalping ไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้มันมีสัญญาณการปรับตัวนะขึ้นมานะในฝั่ง Bitcoin นะครับแล้วก็มีเหรียญที่เราทำการใส่ไว้ใน favorite ด้วยนะครับจะมาทำการตั้ง long position กันเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าจอเลยครับแล้วเราเข้าไปตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนดูถึงภาพรวมไกลๆนะของตัวกราฟ KUB นะครับ /THB นะเทียบกับเงินบาทนะครับซึ่งตรงนี้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าบาทละนะครับจาก bottom ที่เราได้มีการพูดคุยกันในฝั่งของลองทุน Exclusive เนี่ยแถวๆประมาณ 40 ถึง 50 นะก็ได้คุยกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในตัวลองทุน Exclusive นะครับสำหรับเพื่อนที่เป็น member อยู่แต่คราวนี้ในฝั่งของกราฟมันเริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาเนาะแล้วก็มีการเบรกนะโซนที่เป็นโซนสะสมนะครับแถวประมาณ 49 50 นะครับที่มีการ drop ลงไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็โซนด้านบนนะครับที่เราได้มีการตีกล่องสีขาวนี้ไว้อะนะฮะตั้งแต่ตอนช่วง 60 จนถึงประมาณ 65 เนี่ยมันก็ได้มีการเบรกขึ้นไปละแล้วก็เบรกขึ้นไปค่อนข้างชัดเจนด้วยเป็น direction ที่รุนแรงแล้วก็เหมือนฉันจะไปทางนี้ละนะครับประมาณนั้นนะครับคราวนี้มันมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นการยก low นะจากด้านล่างเลยนะครับที่ลงไปต่ำสุดแถวที่10นะครับแล้วก็ขึ้นมายก low แถวประมาณ44แล้วก็เบรกขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้อยู่แถวประมาณ70กว่านะครับคราวนี้โซนสะสมแรกนะมันมีการเบรกไปละแถวประมาณ 50.6 ที่ผมได้มีการตีตัวพายไว้นะครับ target ต่อไปที่เป็น target เล็กๆซึ่งเราตีจากถ้าเรานับตรงนี้เป็นฐาน1นะครับ ขึ้นมา1ตรงนี้นี่คือ0นะ1แล้วก็วัดไปเป็น2ย่อลงมาลึกๆแบบนี้นะฮะซึ่งการย่อตรงนี้มันเป็นลักษณะของการเก็บของออกข้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ย การเก็บของเอาข้างเนี่ย คลื่น3เนี่ยมันจะมีลักษณะที่รุนแรง รุนแรงนะครับ แล้วก็คลื่น4เนี่ยจะมีลักษณะของการปรับแบบทิ้งของอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้การปรับเป็นคลื่น3ตรงนี้เรามอง target ว่าถ้าตีเนี้ยคือ1ใช่ไหมตรงนี้คือ2นะครับ มอง target แรกนะที่ประมาณ 1.618 อยู่ที่ 86 นะครับ และแถว target 2 ที่เราได้มองไว้ด้านบนแถวๆนี้ ก็คือประมาณ 90 กว่าจนถึงประมาณ 100นะครับ ตรงนี้ก็คือ 2.618 ซึ่งตรงนี้มันจะเชื่อมโยงนะ เชื่อมโยงกับตัวแนวต้าน ที่เป็นแนวต้านก่อนอันนี้มาด้วย ที่มีการเก็บของเกิดขึ้นแล้วมีการหลุดออกมานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่warning นะ ที่จะรอดูว่ามันจะเบรกขึ้นไปรุนแรงไหมนะครับสำหรับ KUB นะ คราวนี้เมื่อหลายคนสงสัยนะว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไปที่ 900 ได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนนี้ครับมันมีการปรับตัวขึ้นมานะ ให้ดูในฝั่งของ bottom ตอนแรกก่อน ขึ้นมาจากประมาณ 15 12 15 อะไรวันนี้นะครับ ไหลขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นไป peak ๆเลยนะ ที่เรามีการพูดคุยถึงเรื่องการลด position แถวๆนี้500 กว่านะครับ แล้วส่วนตัวก็ได้มีการลด position ไปบ้างนะครับแถวๆนี้ แล้วก็มาปรับลดหมดแถวๆนี้นะครับ ซึ่ง average ในการขายตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 400 กว่านะครับ ที่ผมได้มีการexit ออกไป คราวนี้พอมันขึ้นไปที่ peak แถวนี้นะครับ มันมีการปรับตัวลงเนี่ยเป็นคลื่น2นะ แถวๆนี้เราจะทำการตี target เป็นคลื่นใหญ่ไกลๆได้ ก็คือ 1 2 แล้ววัด 3 ของฝั่ง Fibo ซึ่งถ้าเราวัด 3 มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี target แถวๆประมาณ นี่ 1.618 ของคลื่น 1 ใหญ่ๆเลย แล้วก็ลงมา 2 แล้วขึ้น 3 ตรงเนี้ยที่ 955 นะครับ ที่ผมมองไว้นะ ที่เราทำการตี Fibo ไว้ ซึ่งบางคนอาจจะว่าเฮ้ยโคตรกาวเลย อีกไกลมากนะครับ ประมาณอีก 10 กว่าเท่า แต่คราวนี้โครงสร้างของตัว price เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ตลอดเวลานะครับ เวลามันขึ้นแล้วมีการปรับตัวชันๆใน curve 3เนี่ยอาจจะมีโอกาส คืออาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นไป 100%ตามที่ผมคิดไว้เนาะแต่การคาดการณ์ทางด้านเทคนิคมันประมาณนี้จากการวัดนะครับ ซึ่งเราไม่ได้แนะนำการลงทุนนะเพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับ ก็เอาไปเป็นไอเดียในการวิเคราะห์กราฟดีกว่านะฮะ คราวนี้ในฝั่งของเอาคอยอื่นๆเนี่ยที่เราได้มีการเตรียมไว้รวมถึง BTC ด้วยนะครับ ในฝั่งพอร์ตของ OKX นะ ตอนนี้อัปเดตให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับว่าเรามีพอร์ตที่เราแบ่งมา scout อยู่นะครับ ตอนนี้มี USDT เหลืออยู่ประมาณ 300 นะครับ แล้วก็มีการลงไฟล์ Excel ไว้นะ ซึ่งการสู้รบตรงนี้เรามีเกณฑ์ในการแพ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ เพราะว่าอาจจะด้วยตลาดเนี่ยไม่เอื้ออำนวยใน direction ที่เราได้มีการวางไว้แล้วก็เทรดนะครับ ก็มีการ loss เกิดขึ้นอยู่ที่ 300 ละตอนนี้ ซึ่งเราสามารถเทรดได้ 6 ไม้ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยใส่ watch list มาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆดูเนาะถึงแต่ละตัว ไม่ว่าจะเป็น BTC นะครับที่ดูเหมือนจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นในภาพ day ดูซิ แต่ตอนนี้มันก็จะมีกล่องของ Elliott Wave ที่เราตีไว้ว่ามันไม่ควรเบรกกันเท่านี้ ถ้าเบรกเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นแรงๆเลยนะครับแถวประมาณ 228 นะ แล้วก็ด้านล่างนะกล่องด้านล่างแถว 19,000 ที่ไม่ควรหลุดเลย เป็นโซนสะสมก่อนหน้านี้ นะครับหรือว่า accumulation zone คราวนี้อันนี้คือตัวแรกนะครับ BTC ผ่านไปละ ETH เรามีการตีในฝั่ง curve มาค่อนข้าง ชัดเจนนะให้เพื่อนดูนะครับก็คือตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นเป็นลักษณะของคลื่น3เดี๋ยวผมปรับตรงนี้นิดนึงว่าคลื่น3เนี่ยมันเป็นคลื่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะฮะก็คือ minor นะ นี่1 2ขึ้น3ตรงนี้นะครับซึ่งการขึ้นตรงนี้มันจะมี1 2เล็ก3ตรงนี้กำลังย่อ4เล็กอยู่หรือเปล่านะฮะซึ่งการย่อ4เล็กตรงนี้จะมีลักษณะของการปรับเป็น sideway เกิดขึ้น หรือว่าการปรับไม่ได้ลงรุนแรงมาเป็นซิกแซกนะครับก่อนที่จะขึ้น5 5ตรงนี้ก็จะไปจบ3ที่เราได้มีการตี target ไว้โดยประมาณตอนนี้3อยู่ที่ประมาณ23นะ2003อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอันที่เราจะทำอยู่ในการใส่ไว้ใน watchlist แล้วก็จะไปปรับ position หรือว่าปรับตัว price ที่เราจะทำการตั้งออเดอร์ในการรอของนะครับอีกอันนึงก็คือทางฝั่งของ LDC นะ LDC เมื่อกี้ได้มีการอัปเดตในกลุ่มของ Line Open Chat ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับว่า LDC น่าสนใจนะมีการเบรก แนวต้านหรือว่าแนวสะสมก่อนอันนี้ ขึ้นมานะ เนี่ยโซนเนี้ย โซนนี้นะฮะ โซนเนี้ยเบรกขึ้นมาแล้วขึ้นมายืนละนะครับคราวนี้ถ้าเราเทรดในคลื่น3เนี่ยมันจะมี target อยู่แถวประมาณ 90 ที่เราตีกรอบไว้ นะครับแถวนี้คราวนี้เดี๋ยวตัวเนี้ยจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะไปดูภาพย่อยว่าเราจะทำการตั้ง ออเดอร์ไว้ ว่าภาพย่อยผมมองนะว่า LDC เนี่ยอาจจะมีการย่อลงมานิดหน่อยแถวประมาณ 69.6 ได้นะครับแต่แถวนั้นเนี่ยเราจะเข้า position ไปนะครับ 69.6 นะเดี๋ยวเพื่อนจำไว้ในฝั่ง DOT นะครับ DOT เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราคุยกันมานานมากละ หลายเดือนแล้วมากหลายเดือนนะตั้งแต่ตอนช่วงนี้มันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้คุยกันเยอะมากนะครับคราวนี้มีการเบรกขึ้นมาเรามอง 1 2 ขึ้น 3 ใช่ไหมคราวนี้พอ 3 ปุ๊บเราเจอคลื่นปรับที่เป็นคลื่น sideway ช่วงนี้จะน่าเบื่อนิดนึงแล้วก็มีเพื่อนๆถามในกลุ่มกันเยอะว่าเฮ้ย ตัว price เนี่ยมันเมื่อไหร่มันจะดีดตัวต่ออะไรเงี้ยซึ่งแถวนี้มันจะเป็นคลื่นที่แบบ มีการกินความน่าเบื่อนิดนึงของตลาดนะครับอาจจะทำให้บางคนเบื่อแล้วก็เทขายออกไปได้นะครับคราวนี้จุดที่เป็นเกณฑ์ตัดสินใจก็คือกล่องแถวนี้ แล้วก็ไม่ควรหลุดด้านล่างดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำการตั้งรับดอแถวประมาณ 0.099 อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ stop loss ถ้าเกิดหลุดหัวหนึ่งตรงนี้ นะครับในฝั่งของ future นะคราวนี้ในฝั่ง LTC LTC ไปละ DOT ไปละ Luna C Luna C Luna C เนี่ยผมได้มีการคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มเหมือนกันว่าตอนนี้มันลงมาแถวๆนี้โหแถวๆนี้ risk reward เนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วมันมีการขึ้นมาในภาพเล็กแล้วก็ย่ออีกทีนึงแถวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเลยแล้วก็อาจจะวาง stop loss ด้านล่างอีกทีก็ได้ นะฮะซึ่งจุดเนี้ยแตะไปละ จุดกล่องเนี้ยที่เราวางกันไว้แตะไปละคราวนี้ขึ้นมาย่อเป็นจุดน่าสนใจจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูในฝั่งของ OKX กันแล้วกันนะครับ ว่าตัว position ตรงนี้ที่เราจะทำการเปิด position เนี่ย ผมวางไว้ว่าจะเปิดในฝั่งของ 2 เหรียญก่อนก็คือLTC แล้วก็ ETH นะครับ เดี๋ยวทำการ transfer ก่อนแล้วกัน transfer ไปที่พอร์ตที่เราจะทำการ trading นะครับ ก็คือ 2 เหรียญก็คือ 100 นะ ค่อยๆแบ่งในการ scalp ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเข้าไปที่หน้าเทรดนะ basic trade นะครับทำการ transfer ไปแล้ว แล้วก็มาเลือกนะครับตลาดที่เราจะทำการเทรด แล้วก็รวมถึงการปรับด้วยนะ ปรับด้านล่างขยับลงมาดูนะครับ ปรับตัว position ที่เราจะทำการเปิด แล้วก็ price ราคาที่เราได้ทำการวางแผนไว้ETH เรามองไว้ที่กรอบ ขอดูกันนะ กรอบที่เราวางไว้ โซนประมาณนี้ ความเสี่ยงกำลังดีนะครับแถวๆนี้นะครับนี่เราไม่ควรหลุดด้านล่างนะ ที่ผมวางไว้ก็แถวประมาณ1,450อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้ละกัน ก็คือจะทำการเปิดแถวๆประมาณ 1,450 อันนี้คือในตลาดตลาด future ก่อนโทษที future นะครับ เราเปิด cross นะครับ แบบ cross แล้วก็ 10x ไว้นะครับ 1450 1450 USDT เปิดที่เท่าไหร่ size ที่เราจะเปิดนะครับ เราจะเปิดประมาณคูณ3คูณ4ไม่มากไปกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีการวางไว้ที่50 ดอลลาร์ถูกไหม เราก็เปิดได้ที่ 200 คูณ 4 ไป 50 คูณ4เท่ากับ200 นะครับ ก็คือประมาณ 0.1 ETH โดยประมาณนะครับ กด long ไปเลย confirm นี่เราก็จะมีออเดอร์ที่มาเปิด limit market ตรงเนี้ย pending รออยู่นะครับที่ 1450 นะครับ อีกอันนึงก็คือทางฝั่งของ LTC ที่เรามองว่าเฮ้ยในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นยังไง แถวๆประมาณนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะว่ามันมีการเบรกตัวภาพ day ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มีจุดที่คิดว่าไม่ควรหลุดแถวๆนี้ที่ผมมองไว้ 67 ดังนั้นเนี่ยเราจะรับแถวประมาณ 68.6 นะครับสำหรับ LTC นี่เราก็เปิดที่ 200 เหมือนกัน ก็คือคูณ 4 เข้าไปนะครับ 68.7 อ่ะโดยประมาณ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง 68.6 นะครับ 68.7 ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กด long ไป confirm เพราะฉะนั้นเราจะมี pending order อยู่ 2 อันละสำหรับการ scalp รอบนี้นะครับ แล้วจุดที่เราจะทำการ stop loss เนี่ยมันน้อยนะ มันไม่ได้ไกลมาก ถ้าเกิดตรงนี้มีการเบรกแถวโซนนี้ที่มันเบรกขึ้นไปมาเนี่ย ผมก็จะทำการ stop loss ละ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็น curve 3จริงๆ ถ้าดูจากภาพ day เนี่ย curve 3จริงแล้วมันจะขึ้นไปตาม target ที่เราได้มีการวางไว้ นะครับกรอบที่เราได้มีการวางไว้แถวประมาณเนี้ย90 risk ความเสี่ยงของเราเนี่ยน้อยมากประมาณ 10%ได้ แต่ถ้าเกิดเราได้ตรงนี้ประมาณ 30% 30-40% นะครับก็รอดูกันนะสำหรับไลฟ์แล้วก็ทางฝั่งของ ETH ด้วยนะครับเปิดไว้ 2 อันก่อน คราวนี้ในตัว wallet เนี่ยมันก็จะมีเงินที่เราได้มีการสำรองไว้ อยู่อีก 200เนี่ยมันจะแยกไว้ให้เลยสำหรับ funding นะครับ 196.3 แล้วก็ในฝั่ง trading ที่เราได้มีการตั้ง pending order ไว้ 100 นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงในฝั่งของ KUB ด้วยนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมา เพื่อนๆก็วางกลยุทธ์กันให้ดี แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงให้ดีด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันครับ แล้วสู่ความรู้ในคลิปนี้นะครับเราได้มาพูดคุยถึงมุมมองนะครับของการวิเคราะห์กราฟทางฝั่ง KUB Coin นะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมากว่า 80% นะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็มอง target นะที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปเป็น curve 3 ได้นะแถว 955 นะฮะในฝั่งของ port scalping นะของ OKX ของเรานะครับก็มีการเปิดเวอร์ชันไป 2 อันนะครับที่ตั้งรอกันไว้อยู่ ซึ่งมีความเสี่ยง risk reward ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ